Thailand Ultra Hardcore นี้สนับสนุนโดย Level 51 Notebook ประสิทธิภาพสูงสำหรับผู้ที่อยากท้าทายโลก คลิกลิงก์ใน Description เพื่อดูเพิ่มเติม
โยโร่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยอยู่กับผม Filllykung นะคะวันนี้
แล้ว
เอ้า
เนี่ยเด็กผมบอกเลยคนนี้เด็กผมแน่นอน
ไม่ไหว
เครดิตพี่ฟิวค่ะ
ของ
ไม่ไหวคือไม่ไหวอ่ะก๊อปยันชื่ออะเห็นไหม
เขา
เออ
เห็นไหมเนี่ยเด็กผม
กูได้สเต็กมาจากไหน47อันวะใครหิวมา
โอ้โห
อ๋อผม
ขอจาก
drop ไป
โอ้
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงธรรมชาติของแม็กเขาเวลาเห็นไก่ต้องตี
โซกินในน้ำโทษ
ไก่อร่อยไหมแม็ก
โซโล่กินในน้ำ
เนี่ยไก่
ไก่อร่อยไหมแม็ก
เออ
ก่อนอื่นอยากฟาร์มแอปเปิลสักหน่อยไหม
เออว่ะ
มัน burn burn มันไม่ตอบไม่
เหมือนหนา
drop ไม่ใช่ไม่ตอบไม่ drop
ไม่หมายถึงถ้าเราไปเจอบรูซอะ
ไม่ตอบ
เออใช่แล้วมันอีก
ใช่ถ้าไปตรงนู้นก็ฟาร์มเลยพี่
เจอโอ๊กไม่พูดถึงโอ๊ก
ตามเลยแบบเอาให้มันหมดเลยหมด
กูว่า EP 8มันก็ยังไม่ถึง00อ่ะ
ใช่
หนูเชื่อว่าหนูจะใส่ sound effect ตัดสินใจแล้วหนูจะใส่ sound effect
มันหายจริงใช่ไหมวัวอย่าบัง
ใช่มันหา
มันฮาจนหนูหยุดไม่อยู่แล้ว
เกิน
เจอฟอเรสแล้วครับ
กูด้วย
เจอฟาร์มบอก
โอ้ โคตร
เดี๋ยวก่อน
รอ
โล่งเลย
แล้วหมูมาเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้
เออเก็บมาแล้ว
มาไม่เป็นไรตามปกติตามรอยผู้ใหญ่หมาไม่กัดอันนี้ตามเด็กหมาไม่กัดผู้ใหญ่โดนกัดแทน
กูโคตรโล่งเลย
เออ
อืม ลงไงวะไม่เสีย damage
ลงยังไงให้ไม่ให้เสีย damage เปิดโปรครับ
เออฟิลไปหลายรอบแล้วนะฟิล
spectator อยู่ในห้อง spectator เว้ย
โอ เออ
โอ้ย
เนี่ยห้อง spectator ไม่รู้หรอเนี่ยเ
หลายรอบฟิล
เฮ้ยพื้นที่ตรงนี้มัน
ราไม่ได้เล่นอยู่เนี่ยเราวิ่งเล่นกันแบบเกิดอะไรขึ้น
ใกล้ละผมว่า
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วว่ะ
ตัวนี้ศูนย์แล้ว
น่ะลงเรื่อยๆผมว่าน่าเจอละ
ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้
เอ้ยอยากเกรียนมันมาทุบอันนึงออก
จบเลยพี่ไม่งั้นมัน UHC ปกติแล้ว
มาเลย
ไม่ใช่มาถึงทุบปลาออก
ต่อ
ทุบออกไม่
เอ๊ะ
ไอ้ทุบออกไม่ได้
ได้
ไม่ได้พี่
ทุบออกไม่ได้ อยากเกรียนไหมทุบแม่งอันนึงออกเลย
โอ้โห
ทุบออกไม่ได้ Ender Flame มันเหมือน
ก็
ทุบได้ไม่ใช่เหรอ
bedrock
แม่เจอละ
วางแบบมีใครเอาโอ้ obsidian มาหนึ่งเดี๋ยววาง
เจอละเจอละเจอละ
เราเอา
obsidian เอาไปอุดแม่งก็เอาไปอุดแม่งเลยไง
ใครมี saddle บ้าง
เออแล้วก็ให้มันขุดเออก็
ไม่เราทำงี้เราทำงี้
เฮ้ย เฮ้ย
เราทำงี้ไงเนี่ยเราทำงี้ไงมีลาวาใช่ไหม
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพี่
กูวางลาวาไม่ได้วะ
โดนบล็อกเปล่า เออโดนบล็อกมันบล็อก
เออ มัน spawn มัน spawn โอ้โหเคนซอฟฉลาดมากเลย
อ๋อไม่ได้เอาบล็อกหายบล็อกหาย
มันเขียน spawn พี่ เราจะทำอะไรดี ไปฟาร์มป่าตรงนู้นไหม
เฮ้ยเรือฟาร์มดีกว่าปะ
ก็ ตัดไม้ไงตัดไม้
เออฟาร์ม
ทางนี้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 ทางนู้นทางนู้น
เอา
เอ้ยอย่าบอกเขาเดี๋ยว ไปหลบเดี๋ยวมันมาเห็นแล้วมันมาบวก
ใช่เราคลาสสิกเราคลาสสิกว่ะ
ฟาร์มอะไรวะ
โอ้ ตกใจ
หืมเสียงผมเหรอขอโทษ
พี่ฟิวครับพี่ฟิวครับ
ว่าไง
ติวฟิสิกส์ให้หนูหน่อยครับ
ได้
เดี๋ยวมาทุกคน
เชื่อใจพี่ได้พี่เกรดสี่ฟิสิกส์
ว้าว
เหรอ
ใช่กูเกรดสี่ฟิสิกส์
Really
สรุปทีมนั้นปั่นให้เรานี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออแหละก็อยู่เนี่ย
สร้าง tower ไหมพี่ tower ไหม
โอ้ shit เดี๋ยว
โอ้ เอาเวอร์ดักเลยเหรอ
ติด hunger อีกมีของกินไหม อู้โอเค
พี่ tower ไหมอ่ะ
power เท่ากับ work ส่วน time
tower
นะ
เราจะหลบหรือเราจะเป็นมนุษย์ ตัวตุ่น
มนุษย์ตัวตุน
ตัวตุ่นตัวตุ่นคือเราอยู่นี่ไง ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่คือเราจะฟาร์มแอปเปิลแล้วก็รอมันตก
เฮ้ย ดอกไม้พันธุ์ใหม่ว่ะ
พันใหม่แล้วหมื่นใหม่เลยไหมอ่ะ
มันดำดิน มันดำดินลงไปครึ่งบล็อกอ่ะจิตลองดูดิ
นี่เรามาคุยเรื่อง
<laughs>
ใช่อ่ะ
ฟิสิกส์กันต่อดีกว่า
เออว่าดำดินไปครึ่งบล็อกจริงด้วย
คือแบบเกซอฟแมปมึงเป็นอะไรวะ
อ๋อ
บอก report ดิ report
เป็นปัญหา
report
พี่แป๊บนะ
ในห้า 1,500 1,500คูณ1,500โอ้โห ไม่เคยไปถึงจุด1,500สักทีเลย
นั่นสิ
ดอกไม้ดำดิน สายพันธุ์ใหม่ครับเป็นสายพันธุ์
เอ้ยเจอแอปเปิลอันนึงโอเค
เราก็เจออันหนึ่ง วางปลูก
เดี๋ยวเอา notch แอปเปิลไว้คนละอันเลยไหม หมายถึงมันก็มีแค่4อันแต่ว่า
ก็ดีนะคะ
ทอง
กี่อันก็
ทองพอไหมล่ะ
ให้คนที่แบบพี่เทพๆดีกว่าพี่อย่างพี่ฟิล หนูไม่ต้องก็ได้หนู support
คือตอนนี้มีดาบ sharp 3
ตอนนี้มีดาบ
อีกละสตาร์ท
sharp 1
อีกละสตาร์ท F Escape อีกละ
แล้วก็
<laughs> สตาร์ท Windows 10 มันสตาร์ทไปดูขึ้นมา
เดี๋ยวตอนนี้
ทำไมเงียบกันวะ
บรรยากาศเงียบจังวะ
ดูก่อนต้องดู
<laughs>
ต้องฟังด้วยไงฟังว่า
จริงจังเกมมิ่งหรือเปล่า
ไม่ต้องฟังว่าเนี่ยทีมตรงข้ามไหม
คือเรามาอยู่ใจกลางแบบใจกล้ามากเลยเนี่ย
เรียบร้อยแล้วคือนี่แล้วอ่ะ
อะตอมเท่ากับ
อะตอมเท่ากับ
นับธาตุเป็นตัว 6.02 คูณ 10 กำลัง 23สูตรอะไรนะ สูตรของ
สู่การหาน้ำไอ
ไอ้น้ำหนักไอ้นี่ปะ
หาไอ้นี่ไงพี่
แรงโน้มถ่วง
ใช่
ไอ้จากค่า G ของวงโลก
ไอ้มึงนึก
เปลี่ยนเป็นโมนนะพี่
เปลี่ยนเป็นโมลอ๋อนั่นไงรู้แล้ว
มึงสง มึงสงสารไอ้เขียนซอฟบ้างมันเด็กไอทีไม่ใช่เด็กบิท
ใช่
เอ้ยเนี่ยก็ <laughs> เอ้ย
โอ้
ผมเคยโดนสารเคมีราดหกใส่มือนะ โดน
โอ้ชิลมากเลย
โอ้ได้แอปเปิ้ล
ไม่เงียบไม่เงียบเลย
เบนเขียนไง BRAIN ใช่ไหม เบนสมองอ่ะ
เออพี่ฟิว
BRAIN
อ่าโอเค
ฟิวอัพ
สูตรทางเคมีว่าอะไรลาวาเหรอไม่มี ดูมีวะไม่รู้อะ
นี่พี่ฟิวดูนี่นะ
โอ้
ทำทำไม
โหสุดยอดมากเลยเอนเดอร์คุง
โอ้ โอ้
นายนี่มันสุดยอด
เดี๋ยว โอ
โอ้โห
้
โอ้โห
แต่ผมได้กล่าวไหว้เลย
นสน นสน
โหโซสตรอง
เงือกมาก
มาเอาหน่อย
ไม่ขายน่ะ
มาเอา
ไม่ขาย
เดี๋ยวก่อนนะ แม่ให้อาหารแก่มันกินเหรอ
เออ
เอา
ทำไมไปดู
อยากรู้ไหมที่อยากได้คือไฟแอสเปก
ได้ไม่เป็นไร
ไปดูแกะไปดูแกะผสมมัน
แค่ผสมพันธุ์
เลวอ่ะ
นี่
เออชั่วแม่ง
B A B A บารอน C L คอลีน C ต้องเป็น C ใหญ่นะ
มึงเลิกได้ไหมเนี่ยกู
หนูพิมพ์ผิดพี่หนูขอโทษ
มาสิเริ่มตึบแล้วแหละ ผมลองเขาบทบอก
<laughs>
เด็ก
เราเข้าใจว่า
ตาย
Chinonsan สะสมกับวิชาเคมีมาเยอะพอสมควรกัน
อ่า
เอาไงดีอะเราควรหา
อะไรเคมีกับอะไรนะ
เคมีกับฟิสิกส์
Ender Pearl ไปนี่ปะ
อ๋อเคมีกับฟิสิกส์ กูเกลียด
หา Ender Pearl แล้วไป Ender เลยไหมหรือว่า
กูเด็กศิลป์ ศิลป์ไหน ศิลป์ขาว
ภาษา
เปล่าศิลป์
ศี ลแปดมั้งไปบวชไป
ได้
เออ
ถ้า BACL น้อย โอ้จำเลขได้เลยเหรอ <laughs> พี่ลืมเลขไปแล้วนะ A
ต่อพี่ หนูเปิดสมุดอยู่
อ๋อโอเคก็ว่าอยู่ทำไมอยู่นิ่งๆ <laughs> จอสีหน้าสีหน้า
เดี๋ยวนะตีได้
สี สีมา
สีบ้าจอสี
หน้าหน้า
จอสี
หน้า หลัง ตายตายแป๊บนอนละ
เอาตอนแรก
อยู่วัดเอฟเอ ทีมเรามันชิวจังวะ
เดี๋ยวพี่ดูนะ เดี๋ยวพี่ดูนี่นะ
CR สมุดเคมีอ๋อเหรอ
เฮ้ยทีมเรา เริ่ม
Come on
เปิด
มีแอปเปิล
mate
สมุด
กันแล้วเว้ย
อีอี พีจี
โอ้ยแอปเปิลไม่มีใครเก็บเลยมีแต่พิมพ์สูตรเคมีลงเกม
ขออ่านหน่อยดิเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นั่นแหละ
แอปเปิล
เออ
เดี๋ยวก่อนนะทิ้งอะไรทิ้ง furnace ทิ้งแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวกูวาง furnace ไว้ดีกว่า เดี๋ยว
ทีมเราเป็นทีมตลก เพราะฉะนั้นพี่ฟิวคะติวเคมีในนี้หน่อย
เคมีพี่เกือบตก
เคมีรู้สึกหนูสอบอันเนี้ยแหละไอ้น้ำหนักไอ้พวก
โอมเคมีพี่เกือบตกชีวะพี่ก็เกือบตกฟิสิกส์เกือบเต็ม
แม่ง เรียนหนูคนในพี่ติดฟิสิกส์คือฟิสิกส์หนู
<laughs>
เอาแอปเปิลเอาแอปเปิล
นี่เกือบตก เคมีเกือบตก
โอ้โอเคมาเดี๋ยวครับฮะ
แอปเปิล เอานอชนะ
นอตครับนอต
request เลย request เลย แต่เราไม่กินนะเอาให้คนอื่นกิน
เอ้ยจะปั๊ม achievement ไหม
ไม่เป็นไร achievement เราไม่มาเนี่ย
เดี๋ยวดูนะปุ้ง
ประชาชน โอเค
โอ้
ว้าว
โอเค
จะถามพี่ว่าอะไรวะหนูลืม
โอเค
อ๋อพี่
OMG เอ้ยปั๊มดีกว่าปั๊มเอามันมามีใครยังไม่ได้บ้างไอ
พี่
achievement อะ
หนูยัง
ยัง
พี่ฟิวคะ คือหนูขยันเคมีแทบ
มาเดี๋ยวพี่โยนฮะ
โอเค I quit
ตายเกรดมา 2.5 หนูขยันแทบตายนะออกมา 2.5 ฟิสิกส์หนูเรียนกระลอยกระลอยได้ 2.5 ไม่ได้อ่านหนังสือก่อนเข้าสอบเลย
<laughs> นั่นแหละ
ฟิสิกส์พี่อ่านแทบตายได้4
ไปสี่
ทีมนี้มี
ฆ่าตัวตายแป๊บเอาลาวาราดหัว
เนี่ยแบบเลขนี้เลยเนี่ย
ฟิลฟิลฟิล
<laughs>
มึงเข้าใจไหมว่า สอง2.5กูยังไม่อวดเลย
เอ้ยขอบ้างูสิขอบ้างสิ
ร้ไหมแต่เคมีเอ้ย bio พี่อะเลขนี้
ขอแอปเปิลหน่อยครับ
ไม่อยากจะอวด
ทำตาบ้องแบ้ว จิ๊กจิ๊ก ใครมีแอปเปิลบ้างคะ
ไม่ I don't give a fuck
เอาก็เขาไม่ได้ขอฟ้าเขาขอแอปเปิล
ได้
ตึง ใครจะเอาใครจะปั๊มต่อ
กูปั๊ม
เอาเลยพี่มูซ่า
มาโยนโยนโยนใส่
มา
ยอม
อยู่
ตัวคุณเลย
มาแล้ว
โยนอยู่ตรงกลางอ่ะ
ไหนวะ
นี่สิ
เอาง่ายๆนะครับคือคุณ แล้วมุมเอานี่มานี่มานี่
ไหนพี่วะ
นี่อยู่ตรงแท่นบูชาอยู่ บูชาแอปเปิลนะเนี่ยแม่
แล้วสีฟ้าที่เราจะเอาแล้
มีเยอะ
ง
วสีฟ้าเราจะสู้ไงเดี๋ยว
ขนาดนั้นได้เลยวะ
ใครเอา
โห ดูเลือดดิ
โอ้โห
โอ้
อะไรอะ
ทำไมเลือดแต่ละคนเหลือแค่นั้นนะ
อู้ เอา
หนูแม็กเอาแอปเปิลทองปกติไปกินก่อน
ไม่ผมมีสามอัน
ป่ะ กินก่อนเลยเลือด
โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับ
power หนึ่งเอาไปไกลๆไม่มีธนู ปั๊ม
อ้าวแล้วนี่หนังสืออะไรเนี่ย
ผมครับธนูได้นะเอาเปล่าเอาผมครับ
คือหนูไม่มี EFP อ่ะ
ทีม Red OP
ทีมเลด OP
มีเลย OP
Power 1อ้าวพี่มีธนูอยู่แล้วอะ
หาทีมโอพีวะเด้อ
แต่ไม่มี anvil ด้วย
มีผมมีอันวิวเดี๋ยว
วางให้หน่อยจ้า
เฮ้ยเราไม่ปักท็อตกันหน่อยเลยเดี๋ยวน้องเขียวมา
ก็ธนูใครอยากได้
มาธนู power 2
ทีมบู OP
ปักท้อหน่อยดีกว่า
ใครโอพีกว่ากันวะเนี่ย อ๋อ
ทีม Yellow OP
มันต้องมันไม่มันต้องคนนี้เว้ยนี่
เดี๋ยว
OP
เอ้ย
เคนโซ
วันนี้
ลั่นเลยลั่น บวกหนึ่งได้ไง
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งหนึ่ง
วันนี้
บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
วันนี้แล้ว
นี่แหละ
ทีมแดงเป็นทีมตลก
เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวหัวเราะกัน
เพื่อนหนูดิ ทีมแดงเป็นทีมตลก
เอ๊ะเสียง Shut up Shut up Red we are planning EE KK
KK VRSO เอ้ย KK
in KK
หรือว่าเราก่อ tower เลยดีกว่าไหมพี่
easy easy ไม่ใช่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันบอกว่าหยาม
เอ้ย
<laughs> อะไรเนี่ย ให้ลง Nether ได้อีก 20 นาทีแล้วจะปิด Nether
หวงจังเลยว่า Nether มีอะไร
เราไม่ลงพี่เราไม่ลงไว้เรา
ดีแล้วดีแล้ว
OP พี่
ออกมาพวกเรา
ไม่ลงเว้ยบังเอิญว่า
เราปั๊มเหรอ
รอจะทำประตูดักคนออกไหม
เราซีมาโลชั่น
เดี๋ยว
ถ้าเหลือแค่ทีมพวกเราคือเราชนะหรือว่าเราต้องไปฆ่า
ไม่ได้ค่าโฆษณาชิ
Ender
ถ้
นนท์
เราก็ต้องไป
าเรา
บอกมา
ฆ่ามังกรอยู่ดีอ่ะ
เอ๊ะที่จริงเคนเขาบอกว่าในกลุ่มของไอ
ใช่
USC อ่ะเขาบอกว่าถ้าจะตัดสินใจ PVP ก็ได้
ได้พี่แต่ว่าคือยังไงก็ต้องฆ่ามังกรปิด
อ๋อ พีแกเรา
ไม่งั้นมันก็ไม่ใช่หมด Ender Dragon
ก็เนี่ยเรา ก็ จะไหวไม่ไหวไม่รู้
งั้นทำไมเราไม่ไปหา Ender Pearl อ่ะ
เออนั่นแหละใช่
แต่คือเราไม่มี bedrock ไง
อืม เราไม่ได้ไป
นั่นแหละก็เลยไม่รู้จะหาไปทำไม
Nether เลยเออใช่แต่ว่าไปจะแคมป์ประตูไหม แคมป์แบบไอเนี่ยออกไอไปเดี๋ยวทำประตู Nether ไว้อะแล้วก็ดองไว้ แล้วก็ทำ fence ล้อมไว้
เออเรามี obsidian นะ
โอ้ ย้ำด้วย
มี obsidian
เรามี obsidian นะ
มีกี่อันล่ะ
มี11อัน
แล้วถ้าพวกเขาอยู่ใน Nether แล้วไม่
มีหนึ่งตัวหนึ่งก็10 อัน 10อันก็สร้างประตูได้แล้ว
ไม่ใช่
ให้เขาสร้างปะล่ะ
ลาก่อน
สร้างละเรียบร้อยจะขุดก็ขุด สูงกี่บล็อกวะ
เออ
ไอ้นั่นมันโอเค
3 6 8 3 บล็อกอันเนี้ย
โอเคยังโอเคยัง
โอเคแล้ว แล้วก็ลงมานั่นแหละ แล้วก็ทำ fence
รู้ไหมพี่ขอขนนกหน่อยได้ไหม
ใช้ลาวา
นกผมไม่
ขนนก
ไม่ใช่ flint and steel
มีแล้วอ่ะ
กำ
อ๋อทำไมกู
เป็น
so dumb จังวะ
อะไรนะเอาไปค้าหมดแล้วอ๋อ
ผม อ่าฮะ
ทำไม why am so dumb
ใครมี ขนนกบ้างอะ
Flint and steel มีไหม
ไปเลยไหมอ่ะผมมีนะ
มีแต่ steel อ่ะ
สีเหลืองมามืดพูดเลย
เออนี่ไง
Man of Steel
จะเข้าเหรอ
เออไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
ไม่เข้าหรือไม่เอามา
เดี๋ยวเราจะแคมป์
แคมป์แคมป์ camping camping
อ๋อ
แล้วถ้าเขาโดนลาวาอย่างเงี้ยแล้วเขาใจนี่เหรอเขาจะมีเราก็ไม่มี bedrock
ไปแคมป์ตรงประตูด้วยนะ สู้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  Don't fuck
เออที่จริงเออวางลาวาก็ได้นะ
ไม่เสือก เรามีลาวา
ผมวางแล้ว หรอ
ไม่ด้านหลังพี่มี
ด้านหลัง
ด้านหลังดิ
โหเราจัดกัน
ขุดแม่งแบบนี้ไปเลยเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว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 
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเอาขูดออกก่อนจะวางลาวาขูดออกก่อน
อ๋อขุด
ขูดออกก่อนกูจะไม่ได้โอ
โอ้
อุ้ย้
ย
ไข่ซน
ไม่เอามานี่
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวทำวงแหวนให้
ขูดออก
ใครถ้าไอ้ฆ่าผมจะแบนโอ
โอเคโอเคปั๊บ
พับ
อ่ะ
เงี้ยว อโย
นะ
ออกมานี่เจอจ้า
ยืนนิ่งเชียว
ATM เลยนะ
เยี่ยมเยี่ยม
อย่าเพิ่งหวานตาบ้าไอ้ไว้ซีโอ
เย้
ลาวาเผา item พวกเขาอ่ะ
เอ้
หลังไม่หลังไม่หลังไม่
ยเดี๋ยวพี่ยืนอยู่ข้างๆ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรพี่ลมพัดเย็นดี
ไม่ทันเรา
คุยเฉย
ลมพัดเย็นดีพี่
โอเค ลาวา
อ๋อ
เครื่องซ้ำลาวาเสร็จแล้ว
อย่าลงไปเชียวนะ
ลงไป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 นี่จะฮาเลย
เหมือนไอ้แม็กนัมเลยอีซีซั่นที่หนึ่งอ่ะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยเสียง spider
อุ้ย
ตกใจอะไรแล้ว
What the fuck
ตกใจ
ตกใจนะเมื่อกี้อยู่ปุ๊บ
อินทูไฟแสดงว่าเพิ่งฆ่าเบสลอด
Into Fire
ไม่ก็โยนเบสลอดให้กันและกัน
ผมว่าเดี๋ยวเขาก็กำลังกลับแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาออกมาปัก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 
โคตรเกรียนอ่ะอย่างนั้น
เออเวลามันออกมา
แต่มันออกมาเอาออก
เฮ้ยแต่มันไม่ผิดนี่มันถือว่าเป็นแท็บไม่ผิดกฎ
มันจะออก
มันถือว่าเป็น
แต่
trap เป็น
เดี๋ยว
เพลง trap นะฮะเน้นเบส
แล้วถ้าเหลือเราก็ต้องไปค่าย Ender Dragon แล้วเราจะมีนี่เหรอถ้าโดนลาวา
หรือว่า trap นี่
อะไรนะหนูแม็ก
ที่จริง
ถ้า item เขาโดนลาวาแล้วเราจะเอา
ไม่ก็เดี๋ยวเราค่อยไปล่าของ
เบล
ฟิลฟิล
เองทีหลังก็ได้ไงกลัวอะไรเรา
ฟิล
ว่าไงว่าไง
ปิดภายใน20 นาทีแล้วนะ
trap นี่ตัวเป็นผู้หญิงแต่มีดุ้นใช่ไหม
คืออะไรวะ
trap
อะไร
โอ้เงียบเลยเสียงเกมก็ไม่ได้ยิน
เล่นอะไรวะ
ไม่มีสัญญาณ
แล้วกู
ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่กูไม่เข้าใจเฮ้ยเอ้ยเอ้ยหนู
ส่งใจไม่หมายไปทางยังเรียกรุณาติดต่อมาอีกครั้งจะไปได้อยู่
แม็กหนูแม็ก
นูแม็กนูแม็กใจเย็นๆ
หนูแม็กใจเย็นๆกินแอปเปิลทองเลยพี่ขอละไหว้แล้ว
เดี๋ยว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 
เอาไม้
ใครเอาไม้ไปอะไรโ
หนูแม็ก
อืม
อ้โห
ดูพี่นะ
เอาไปเลยเอาไปเลยไปเลย
กราบแล้วกินแอปเปิลทองเหอะพี่ขอแอปเปิลทองปกตินะไม่ใช่น็อต
ไม่เอางก
เดี๋ยวอันนี้ก็เอง
งง
ไม่หนูแม็กกินเลยเดี๋ยวมันแบบลอยมาทีนี่ดับนะแม็กกินเลย
นั่นแหละ งก
ดับเลยปิดเครื่องเลยนอน
เออใช้กดปุ่ม power ค้างเออนั่นแหละถุย
ถ้าแม็กตายถ้าแม็กตายเราต้องว่าเราไม่ต้องพูดอะไรแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนนะทำไมเลือดแม็กไม่เพิ่มอ่ะ
ตา
แม็กไม่ยอม
ผมกินไม่ชอบกิน
เอ้าแม็กไม่ได้กินแอปเปิลทองพี่
ไม่
เอ๊ะเสียง spider
ไหนว่า
จะมีอีกเหรอเสียวสันหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาออกมาแล้วออกประตูเดิมนะ
ประตูอื่นอ่ะแล้วไม่ใช่ประตูเรา
มันก็โอกาสออกประตูเดิมมันสูงกว่าเยอะอยู่แล้วอะ
อ่าแต่ถ้า
ไม่พี่ถ้าเขาวางประตูไว้ใกล้ๆเรามันก็มีโอกาสลิงก์มาประตูเรา
แล้วประเด็นคือมันใกล้ไหมล่ะ
อืม
มันไม่
ตอนแรกเราน่าจะเข้าไปเจนไว้ก่อนอ่ะให้แบบเออมันแบบสงสัยว่าเออใครมาเนี่ยแล้วมันก็ตามเข้าไป
ไม่น่าจะเข้าไปแล้วก็ทุบประตูในนั้นทิ้งแล้วกูจะกลับออกมายังไง
เออนั่นสิ
นั่นสิ
กำลังจะบอกไปทุบอ๋อถ้ามันเป็นสองประตูใช่ไหมก็เดินไปหาเขาแล้วก็ไปทุบประตูแล้วก็ออกมาเลย
แล้วก็เอามาสู่เราแล้วก็
สละชีวิตไปคนหนึ่งอ่ะเออเสี่ยงตายอะ
เรา จิตใจครับ
อ่ะ
เอาไหมอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมี flint and steel ติดตัว
โอ้
ก็ทุบ obsidian ออกมาให้หมดเลยไง กวาดเรียบอ่ะ
แล้วมันจะกลับยังไง
ก็กวาดเรียบไง
คือไม่คือต้องมีคนเสียสละคนหนึ่งอะเออไปทุบปุ๊บแล้วก็ขังมันไว้ในนั้น
อืม
นะ
โอ้โหโหดร้าย
มาเลย
เนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้ดิ
ทำอะไรกันดีวะทำอะไร
นี่เราเข้าสู่ช่วงเฮฮาปาร์ตี้โกน
แต่ว่าประตู Nether มันก็จะปิดแล้วอ่ะ
พี่ฟิวครับฝากของ
จะให้คนเสียสละไปปะล่ะ
ไม่เป็นไรมันจะปิดละ
ไปทำไมอะพี่ไปไม่มีประโยชน์แล้วอะ
เออ
เออเดี๋ยวมันก็ปิดละ
จะปิดละ แหละ
อีก3 วิอีก3 นาทีไม่ใช่3 วิเร็วเลย
<laughs> ตกเลขตกเลข
เมื่อก่อนหนูเรียก3 นาทีเป็น 3 ชั่วโมงเดี๋ยวนี้เรียก3
ไม่เป็นไรชินนท์เราชนเผ่าตกเลขไม่ต้องห่วง
นาที
ใช่
ใช่พี่ เพิ่งสอบกลางภาคมาหนูนี่แบบว่าคะแนนคณิตเสริมนี่แย่มาก
ใครมีลาวา
ใช่คณิต
<laughs> การเทรดคะแนนเป็นตัวเลขเปล่าทับ20อ่ะ
อะไรนะพี่
แบบไม่ต้องพิมพ์เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะแบบทับแบบพิมพ์คะแนนแบบ
อ่ะคะแนนกู
สมมติแบบนั้นอ่ะแบบทับ 20แบบนั้นอ่ะ
เนี่ยอ่ะเท่านี้อันนี้คือคณิตเสริมถ้าคณิตหลักหนูเท่านี้
คณิตหลัก
ของเราเท่าไหร่วะ
คณิตหลัก
คณิตเสริม เขาอาจจะแบบว่ามึงพิมพ์หาอะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้นี่ก็สร้างจะว่าสร้างบ้าง
กด นี่คือคำสั่ง ต่อจากนี้อ่านหนังสือทุกวัน
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
สร้าง ไม่ฟิลไม่เสือก เราจะสร้างบ้านด้วยตัวของเราเองนะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นบ้านหินนะฮะ
แต่พี่ฟิวรู้ไหมว่า ฟิสิกส์ชีวเคมีหนูได้เท่านี้ทั้ง3
อ๋อ
วิชาเรียนกันอะ
โอ้โห
คลาสเรียน3 วิชา
10/10 IGN
โอ้
เจียนอ๋อ
เจ็บ
แต่เอาจริงฟิสิกส์หนูได้เท่านี้ แต่ครูเขาไอ้
10/10 IGN
เขาปัดให้
นี่ไงครูเขา ไม่เชิงปัดครูบอกให้ทำงานมาแก้
อ๋อทำงานมาแก้อ๋อโอ้ยก็ช่วยโอ้ยนั่นก็ถือว่าช่วยแล้ว
แบบ เรา
แต่ final ไม่ช่วย
Let me build 2
ไม่ถ้า final ถ้าสมมติ final คะแนน final มันผ่านเองมันก็ไม่ต้องช่วยอ่ะ
แต่หนูไม่ผ่านไง
โอเค เรื่องเป็นเศร้า
ก็ม.4 เรียนสายวิทย์นะ
โอ้โหหนักเลย
เอ้ยมีรุ่นพี่สายวิทย์อยู่นี่
เรียนเราจะคารวะพี่ฟิว
เอ้ยปี
เราทำแท่นบูชาพี่ฟิวว่าง
ภายอีก1 เดือนครึ่งพี่ม.6 แล้ว
แต่พี่ฟิวก็ต้องเตรียมสอบ
เฮ้ยเรียกตามขึ้นรถ
ไม่พี่เตรียมสอบแต่ม.4 ละ
เฮ้ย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 ทีมเหลืองเลื่อนรถนิดนึงไม่เป็นไร
เอ้ยเหลืองเดี๋ยวก่อนแล้วทำไมวินมิวเลือดเหลือ3
ทีมเหลือไม่ต้องห่วง
นั่นสิไม่กินเปิ้ลเลยเหรอ
เออ
ช่างเขาช่างเขาให้มัน
นั่นสิ
ตอนแรกจำได้ว่าเลือดเยอะทุกคนนี่ครับมันเป็นปรึดอีกอะ
ลดต่อไป
ดีละ
สงสัยเขาตกจากที่สูง
แหลก วินวิวเขาแหลกวินวิวเขาแหลกเน็ต
เติมแก๊สหรือเปล่า
อ๋อวินมิวเขาแรกอ๋อน่า
โอ้ยขอให้ disconnect ขอให้ disconnect ขอให้ disconnect ขอให้
ไม่ต้อง
โอ้เมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลก
disconnect ขอให้ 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 disconnect
ดิคอดิ
มึงไปแช่งเขาอะระวังเกิดเอง
ก็สิ
เน็ตกูดีแล้วเว้ย เฮ้ยใครเอา redstone มาให้กูวะวาง
นั่นไงนั่นไง
นั่น
บอกแล้วไง แบบเนี้ย เนี่ยมีลางสังหรณ์
โอ้ โอเค
อ้าว ลางสังหรณ์
โอเคมาเดี๋ยวก็งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ part นี้นะครับเจอกัน part ต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ไปครับผม
ครับพันลาลาลับ